เห็นประกาศใหม่ของกรมสรรพากรยังคะที่ให้แพลตฟอร์มออนไลน์ รายงานข้อมูลรายรับทั้งหมดให้กับกรมสรรพากร แบบนี้พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์กระทบหนักเลยค่ะ เพราะว่าสรรพากรจะรู้ข้อมูลรายได้ของเราทันที ซึ่งข้อมูลที่สรรพากรให้แพลตฟอร์มออนไลน์ก็จะมีดังนี้ค่ะ ก็คือจะเป็นจำนวนครั้งแล้วก็รายรับในส่วนของรายได้ค่าธรรมเนียม รายได้ค่านายหน้า หรือว่ารายได้อื่น ๆ ที่แพลตฟอร์ม มีการเรียกเก็บจากร้านค้าค่ะ โดยที่เขาจะให้แยกเป็นข้อมูลเลยนะว่าแต่ละรายการที่ได้รับมาเนี่ยรับจากร้านค้าไหนบ้าง เท่านั้นไม่พอค่ะ เขาต้องบอกด้วยว่าเลขประจำตัวบัตรประชาชน ชื่อสกุล หรือว่าร้านค้าที่เปิดเป็นนิติบุคคลนะคะ ก็ให้รายงานเลข 13 หลักให้ครบถ้วนรวมถึงชื่อนิติบุคคลด้วย แบบนี้เนี่ยถือว่าหนีภาษียากมากเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เขายังให้รายงานในส่วนของเลขบัญชีธนาคาร ชื่อบัญชีธนาคารที่มีการผูกไว้กับร้านค้านั้นๆด้วย ดังนั้นใครเนี่ยที่กำลังหนีภาษีอยู่โดยการเปิดหลายบัญชี ก็อาจจะไม่สามารถทำได้อีกต่อไปเนาะ เพราะว่าเมื่อกฎหมายนี้ออกมาที่บังคับใช้เมื่อวันที่ 1 มกราคม 2567 ข้อมูลทุกอย่าง แม้ว่าจะเปิดหลายบัญชีอ่ะมันก็สามารถถูกรายงานให้กับกรมสรรพากรได้ ทีเนี้ยสรรพากรก็จะทราบข้อมูลรายได้ของร้านค้าเราทั้งหมดเลย และเมื่อเขาเอาไปเช็คนะว่าเราไม่ได้ยื่นเสียภาษีให้ถูกต้องหรือว่าไม่ครบถ้วน เขาก็อาจจะเรียกเข้าไปชี้แจง หรือว่าแจ้งให้เสียภาษีเพิ่มเติม ในส่วนของเบี้ยปรับเงินเพิ่มก็เป็นไปได้ค่ะ ดังนั้นนะใครที่ทำค้าออนไลน์แล้วก็เสียภาษียังไม่ถูกอยู่ อย่าคิดทำเลยนะคะ เพราะว่าสรรพากรเขามีวิธีแล้วก็รวมถึงมีประกาศออกมาให้ทางแพลตฟอร์มเนี่ยช่วยนำส่งข้อมูลให้สรรพากร สรรพากรจะได้เรียกเก็บภาษีได้อย่างครบถ้วนมากขึ้นนั่นเองค่ะ หากใครอยากเริ่มทำให้ถูกต้องนะคะ ก็ลองจิ้มที่ตะกร้านี้ได้เลยค่ะ จะสอนเกี่ยวกับการยื่นภาษีวิธีการคำนวณรวมถึงการทำรายรับรายจ่ายของร้านค้า อะไรเอามาหักลดหย่อนได้บ้าง จะสรุปครบให้จบในคอร์สนี้เลยค่ะ หรือใครมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ